สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นัดที่ ยี่สิบ นะครับผมบิ๊กแมตช์เลยนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์
Thank you for attending today's match. Will you please welcome Liverpool
เปิดท็อต แนมฮอสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ
and Tottenham Hotspur?
ต้องบอกเลยนะครับว่าสองทีมที่โคจรมาเจอกันถูกที่ถูกเวลาซะทีเดียวครับ
Here are the Tottenham Hotspur. Number one,
ว่าสถานการณ์ตอนนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกไปอยู่ที่
Hugo Lloris. Number two, Matt
สอง ของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลครับน่าเป็นห่วงจริงๆว่า
Doherty. Number four, Toby Alderweireld.
ตกไปอยู
Number fifteen, Eric
่ อันดับที่ห้าแล้วครับ
Dier. Number seventeen,
และนัดนี้สำคัญจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผม
Moussa Sissoko.
อย่างที่ผมเคยบอกไป
Number five, Pierre-Emile Højbjerg.
เพราะว่าทางด้าน
Number seven,
ท็อตแนมฮอสเปอร์แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดครับและไล่
Heung-min Son.
ตามลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มครับน่ากลัวจริงๆนะครับ
And number ten, Harry Kane.
น่ากลัวที่ว่าถ้าสมมติท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะนัดนี้แข่งเท่ากับลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลจะตามหลังท็อตแนมฮอสเปอร์เลยครับสองแต้มครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าได้สามคะแนนของลิเวอร์พูลในเกมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลก็จะดีดขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ของตารางเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้นะฮะตอนนี้ก็นำลิเวอร์พูลอยู่ สาม สี่แต้มอ่าเรามาดู line up ของท็อตแนมฮอสเปอร์กันดีกว่า ท็อตแนมฮอสเปอร์มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ จับตาดูดีเลยสำหรับเอนดอเล่ฟอร์มกำลังร้อนแรง แล้วเรามาดู line up ของทางด้านลิเวอร์พูลกัน
Thank you. Enjoy the game.
ลิเวอร์พูลมาระบบ สี่ สาม สาม ครับ กลับมาใช้มาติสจนได้นะครับ หลังจากใช้ทางด้านวิลเลียมแล้วไม่รุ่งครับในเกม เอฟ เอ ครับ สเปอร์เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ บอลอยู่ที่ซิโซโก้ ให้มาที่ดูฮาตี้ฮะ ดูฮาตี้วันนี้เบียดทางด้านน่ะโอลิเย่นะครับเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นตัวจริงโอ้แต่ยกมาสวยมากครับลูกนี้แต่ทางด้านแอนดรูโรเบอร์สันเก็บ แล้วก็จ่ายหักให้ที่วายนาดุม เตียโก้ เตียโก้โยนให้กับโมซาร่าครับแม่นด้วยครับซาร่าเอาบอลลง ซาร่ากระชากไปแล้วซาร่าหักเข้าซ้ายคืนมาที่อาโน ทเรนาโน รอหนึ่งจังหวะทเรโนเลี้ยงไปริมเส้นแล้วเปิดโค้งเขามาไม่ถึงเฮนเดอร์สันครับติดทางด้านอันเดอร์เวเลที่มงออกหลังไป เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ ถือว่ามาแบบในฟอร์มร้อนแรงเลยลิเวอร์พูล ยกขึ้นมาลูกนี้ยังติดแอนเดอร์เวลครับ เตียโก้โอ้แล้วดูเปลี่ยนแกนมาฝั่งนี้ไม่ล้ำด้วยเทรนาโนให้กับเตียโก้ อาคันตาร่า หาเหลี่ยมจ่ายต้องคืนที่เทนอาโนเล่นกับซาร่าครับเทนอาโนเปิดโค้งเข้ามาอีกครั้งเฟมิโนไม่ถึงครับเป็นติดอันเดอร์เวลอีกแล้ว ลีกิลอนมงหนุนเข้ามาแล้วซอนทึงมินทำบอลลั่นออกไปเลยครับ ยังเป็นการบุกต่อเนื่องของลิเวอร์พูลครับอย่างที่ผมบอกไปลิเวอร์พูลต้องชนะนะครับถ้าไม่ชนะนี่บอกเลยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์แซงแน่นอนครับ
Plenty of players waiting in the middle. Alexander Arnold. And return to Henderson. Alexander Arnold. Terrific block.
พยายามจะเจาะฝั่งลีกิลอนนะครับผม มาแบตคืนมาที่ โอ้โหกูโยลิสครับถูกบีบให้เตะทิ้งครับ เบิกไวเสียบอลจนได้ลิเวอร์พูลซาดิโอมาเน่ มาเน่ให้กับโรเบอร์สันครับไม่ทันเลยครับแทงแรงเกินไปสำหรับซาดิโอมาเน่นะครับจังหวะนี้ จูฮาตี้ให้และจังหวะของ ลิเวอร์พูลครับ ไล่ pressing ขึ้นสูงเลย โกโยลิสมาที่ดูฮาตี้ ซิโซโก้ให้แฮร์รี่เคนครับ เอนดองเบเล่ขอแล้วแล้วจังหวะนี้เอนดองเบเล่ เอนดอง เลี้ยงไปก่อนแล้วให้กับแฮร์รี่เคนจับจังหวะแรกเข้าขวายิงติดเซฟอลิซงเบเกอร์ครับแม่จังหวะยิงหนแรกและเป็นจังหวะยิงที่ตรงกรอบด้วยนะครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ ดูภาพ slow motion ภาพช้ากันอีกทีหนึ่ง แต่งไปแต่งมาแล้วก็กดด้วยขวาครับกดแบบเต็มข้อไม่ได้ปั่นเข้าเสาไกลครับแฮร์รี่เคน แต่ไม่ผ่านมือของคนนี้ครับผู้รักษาประตูอย่างอาริซงเบเกอร์ เล่นกันสั้นๆเล่นทุกสูตรก็สเปอร์เบิกไวเปิดโค้งเข้ามาติดมาติดครับผมเคียวมาแถวสองเป็นเอ็นดองเบเล่ จะจ่ายให้ซิโซโก้แต่ไม่ตรงครับติดซังนาซาดิโอมาเน่ ซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่า โรเบโตเฟมิโนโอ้โหบอลเข้าทางซาร่าและให้กับโจนาโนเจอลีกิลอนดักได้ครับสวนกลับของสเปอร์ เสมอไม่ใช่เรื่องดีของสเปอร์ครับ เสมอจะเป็นเรื่องดีของลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลมีสองโควต้านั่นคือเสมอชนะนั่นเองครับที่จะนำสเปอร์ต่อไปแต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันครับ ว่าทีมอย่างอ่ะ เลสเตอร์ซิตี้แมนยูและแมนซิตี้จะนำแต้มขาดไปอย่างพอสมควรเลย ถึงเสมอครับยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องแซง เซาท์แฮมป์ตันอยู่ดีแหละครับ การคุมทีมของเดวิดมอยก็ถือทำผลงานถือว่าได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับเดวิดมอย
And space for the cross.
ทเวนอาโน ตอกส้นมา โรเบโตฟิร์มิโนให้กับทเวนอาโนโอ้เจอแซกครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแต่ยังเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล บุกต่อเนื่องนะครับแต่ยังไม่ได้สกอร์และยังไม่ได้มีโอกาสยิงเลยครับลิเวอร์พูล หม่งไปก็ติดแอนโดเวเลลหรือว่าคอสไปก็ยังติดแอนโดเวเลล เป็นเซนแบ็กตัวเก่าของสเปอร์เลยครับทางด้านตรงที่แอนโดเวเลล โอ้แล้วเปิดมาติดดูฮาตี้ครับแถวสองเตียโก้เก็บได้เตียโก้ให้กับโรเบอร์สัน วานาดุมเปิดมาตั้งคอมงครับมาเน่ แฮร์รี่เคน ให้กับเอนดองเวเล่เล่นเยอะจังหวะไปนิดนึงครับสำหรับเอนดองเวเล่ โอ้แล้วยกให้กับแฮร์รี่เคนครับเอนดองเวเล่ อ่าเป็นทางด้านซอนทูมินก็ขออภัย ซอนทูมิน ให้มาที่แฮร์รี่เคน เคนจะให้กับเอนดองครับแต่บอลเข้าทางกับเบิกไว หอยเบียดครับขออภัย โอ้ตายแล้ว ซิโซโก้จี้มาซิโซโก้หักให้ติดฟาบินโญ่ครับสวนกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งเตียโก้ เล่นกับเฮนเดอร์สันยกยาวมาที่มาเน่โอ้โหสวยจัดเลยครับลูกนี้มาเน่เอาหัวพักมาเน่จี้เข้าไปเปิดมาให้กับซาร่า โอ้โห โมฮัมเหม็ดซาร่า มา นึกว่าจะยิงเองครับ แต่ที่ไหนได้ครับปาดให้ซาร่าแบบสวยมากครับ ดูครับมาเน่แต่งแล้วก็เปิดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่า อิลิกไดเออร์ครับคุณพลาดจริงๆครับที่ไม่สกัดก่อนครับแล้วก็เข้าทางปืนซาร่ายิงเข้าไปโยลิสก็ไม่ถึงครับ โอ้โหสวยมากครับลูกนี้ทำสวยจริงๆครับลิเวอร์พูล นาทีที่สามสิบสี่ครับ
Goal for Liverpool,
นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับสำหรับลิเวอร์พูล
number eleven, Mohamed Salah.
จากโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ลีลอนให้กับซอน ลีลอน เอ็นดังเบเล่ นี่ครับเบิร์กไว เบิร์กไวพยายามจะไปเองสุดท้ายเจอเข้าครับ แม่ฟาบินโญ่ถือว่าดันขึ้นสูงพอสมควรครับไปไล่บอลใส่เบิร์กไวจนแบบน้องกลัวอ่าแล้วสวนกลับลิเวอร์พูลแล้วซาร่าอีกครั้งหนึ่ง โมซาร่าให้กับทางด้านฟิมิโน แอนเดอร์สันเห็นไวนาดุมขอครับไวนาดุมรอเพื่อนเติมมาก่อนฟิมิโน ฟิมิโน มาที่ซาร่าคืนที่ฟิมิโนเปิดมาก็ยังติดซาร่าเปิดอีกทีติดลีเกลอนเตะมุมลิเวอร์พูลครับนาทีที่สี่สิบเอ็ด ดูภาพช้าอีกทีครับนี่ลูกยิงของซาร่าครับแปเน้นๆครับโยริสเกือบเซฟได้ครับแต่ว่าก็ไม่ทันจริงๆครับ ถ้าจะให้ทันก็คือตัดจังหวะจังหวะแรกเลยแต่ว่ามันก็ไม่ทันแหละครับอีลิกไดเออร์รับเต็มเต็มเลยลูกนี้ เปิดโค้งเข้ามาเข้ามือโยลิสครับแถวสองยิงสวนมาโอ้โหนึกว่าหายแล้วครับแม่ โอ้ตัดสินใจยิงบอลเล่ลูกนี้ครับ
Timing. You've got to wait for the ball to come down.
ทางด้านไวนาดูผูบอลดิ่งมากโยลิสพุ่งไปปัดก็ โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวเอง อู้ถ้าเข้านี่จะเป็นลูกที่สวยจัดๆเลยแหละครับ
They've been good up to now, but it's still fine margins.
โยลิสเปิดขึ้นมาแฮร์รี่เคนพักอกแล้วให้กับเอนดองเวเล่
And Højbjerg with it.
ฮอยเบียด ลิกไดเออร์มาที่เอนดองครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนยกให้สตีเฟนเบิร์กไว เบิร์กไวแต่งหนึ่งจังหวะเลยครับต้องคืนหลังมาก่อนที่ดูฮาร์ตี้ ดูฮาร์ตี้จี้มาดูฮาร์ตี้จ่ายไม่ได้ครับดูฮาร์ตี้รอจังหวะที่จะพลิกเปิดดูฮาร์ตี้ยังใช้ความแข็งอยู่ดูฮาร์ตี้ไปแล้วดูฮาร์ตี้เปิดมาติดครับไม่ได้เตะมุมแต่ได้ลูกทุ่มก็ยังดีครับสเปอร์ ดูฮาร์ตี้เล่นกับเบิร์กไวโอ้มีล้มในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับโอ้โห อ้าวเลยครับซอนซอนฮึงมินเข้าซ้ายปาดมาเรียบร้อยเหมือนกัน เอ็นดองเบเล่ ทองกี้เอ็นดองเบเล่ครับ ตีเสมอครับทางนั้นฮอสเปอร์ แต่ดูภาพช้าอีกทีนี่ครับซอนนี่แกฉลาดจริงๆโอ้โหตำแหน่งของมาติสครับ เจอแฮร์รี่เคนเรียก จะบอกว่าแฮร์รี่เคนฉลาดครับที่ดึงตัวประกบอย่างอ่ะ มาติสให้เสียตำแหน่งฮะแล้วก็ เป็นซอนฮึงบินที่บอกเลยว่าล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็จ่ายให้กับเอ็นดองเบเล่เรียบร้อยครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับครึ่งหลังรับรองน่าจะมันแน่นอนครับผม ผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับต้องหูต้องบอกเลยว่าเป็นการแก้เกมครึ่งหลังน่าจะดุเดือดเลือดพล่านสำหรับทั้งสองคนถือสมองเพชรทั้ง เจเกนคอปและก็โชเซ่มูรินโญ่ครับต้องมาแก้เกมกันอย่างหนักเลยสำหรับครึ่งหลังเพราะว่าตอนนี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เราไปดูครึ่งหลังกันดีกว่าครับผม ครึ่งหลังเริ่มขึ้นครับ เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งสองทีมนี้ แลกกันได้อย่างสนุกสนานเลย แต่ว่าที่เด็ดที่ขาดก็ต้องมาดูที่ครึ่งหลังนะครับว่าใครจะเก็บสามแต้มไปได้ เจ้าบ้านหรือว่าทีมเยือน เตียโก้ เตียโก้ให้กับเพนเดอร์สัน เทรนาโน เฮนเดอร์สันปล่อยหลอกให้ซาร่าครับ
Alexander Arnold.
โมซาร่าเล่นกับเทรนาโน เทรนาเล็กซานเดอร์อาโน มองหาอยู่ยังไม่เปิดครับเทรนาโนโอ้เจอทางด้านซอนฮึงมินครับเข้าบอลไปเต็มๆ
Throw in coming up.
โอ้จะยก สุดท้ายเสียจนได้ครับ
For them in attack.
ลีกิลอน ลีกิลอนเปิดไปติดฮะ เตะจากผู้รักษาประตูครับ โอ้แล้วเจเกนคอปเปลี่ยนเอา อุ้ยเปลี่ยนสองเหรอครับ ดีวอกโอริกี้แทนทางด้านโรเบโตฟิมโนครับ ส่วนเจมส์มิลเนอร์เข้ามาแทนไวนาดุมนั่นเองครับโอ้โหเปลี่ยนสองเลยครับโอ้โหปิวปิวมีปิวครับนี่ความแข็งแกร่งของเบิร์กไว ชนทั้งล้มทั้งยืน <laughs> ชนเตียโก้นี่ล้มทั้งยืนเลยครับไม่ฟาวด้วยครับเพราะว่า
Potentially a dangerous
การครองบอลอยู่ของสเปอร์แล้วลูซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินให้มาที่ โรเซโซเปิดไปก็ยังติด ลีกิลอนครับ ลีกิลอนคืนมาที่ฮอยแบต คืนที่ลีกิลอน โอ้โหเปิดก็ยังติดเฮนเดอร์สันครับลีกิลอนมงให้กับฮอยแบต
Reguilon.
ท้ายเสียบอลจนได้ครับบอลทุ่มของ สเปอร์ เอนองเมเล่ครับออกแล้วเอาโรเซโซลงมาแทนครับส่วนซาร่าออกเอาทาคุมิมินามิโนะลงมาแทนครับ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนครบแล้วนะครับสเปอร์เปลี่ยนแค่หนึ่งคนนะ ยังเหลือโควต้าอีกสองคนให้แก้เกมในช่วง ท้ายเกม
Players waiting in the
ลิกิลอน เล่นยากไปเฮนเดอร์สันโฉบมาได้ให้กับเทรนาโน เทรนาโน เฮนเดอร์สันเข้ากลางมาที่ติอาโก้ครับ ยกมาลูกนี้ให้กับมินามิโนะมงมา มงกลับ บอลอยู่ที่ติอาโก้ ให้กับเจมส์มิลเนอร์
Andrew Robertson.
แอนดรูโรเบอร์สันเล่นกับ ซาดิโอมาเน่ครับแล้วดูแทงจากโอดิกี้มาให้กับมาเน่ ซาดิโอมาเน่ยังไงแม่บอลโดนเขาออกด้วยบอลทุ่มของสเปอร์ครับ เขาเปลี่ยนหมดหน้าตักแล้วเหลือแต่มูรินโญ่เลยครับที่เหลืออีกสองโควต้าในการเปลี่ยนตัว บอลทุ่มของสเปอร์ต่อเนื่องครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ นะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่จะตีเสมอในก่อนหมดเวลาครับ คือว่าครึ่งหลังนี้ก็ต้องมาวัดกันใหม่เลย จริงๆถ้าสมมติลิเวอร์พูลจบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ นะครับมูรินโญ่นี่ก็ต้องแก้เกมอย่างหนักคล็อปก็ต้องอ่ะ
With Bergwijn.
เขาเรียกว่าคล็อปก็ต้องแก้เกมในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่ง อ่ะนะครับ
Højbjerg.
ฮอยเบต ฮอยเบตเล่นกับซิโซโก้มาที่โลเซโซครับ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเปิดให้มาสตีเฟนเบิร์กไวเอาบอลลงลั่นหรือเปล่าลั่นหรือเปล่าลั่นจริงๆครับโอ้โห แกคิดอะไรอยู่ครับสำหรับสตีเฟนเบิร์กไวครับ โอ้จับบอลลั่นไปเลยครับผม เจ้าหนู wonderkid นะครับสำหรับสตีเฟนเบิร์กไวที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ปิดดีลมาได้ ปิดมาจาก พี เอส วี เลยครับ
Here's Milner. Andrew Robertson.
มิลเนอร์ เล่นกับโรเบอร์สันครับเจมส์มิลเนอร์
Here's Robertson.
เตียโก้
Here is Thiago.
ลิเวอร์พูลดึงช้าเลยครับ
Henderson.
ดูทรงแล้วโอ้โหแล้วดูโยนยาวมาลูกนี้น่าจะไม่ทันหรอกครับโยนโคตรแรงครับเฮนเดอร์สัน
And that's gone out of play for what will be a goal kick.
ไม่รู้ว่าโยนหรือ ยิงครับ โอ้โห แกตั้งเท้าไม่ใช่ตั้งเท้าโยนแกตั้งเท้ายิงเลยแหละครับ
Matt Doherty.
ดูฮาร์ตี้ ดูฮาร์ตี้ซื้อมาจากวูฟนะฮะ ที่วูฟตัดสินใจขายนี่ว่าเพราะว่าดูฮาร์ตี้
Sissoko.
นี่
Now Dier.
ยังทำผล งานได้อย่าง
Now back with the keeper.
อ่าก็ทำผลงานที่ดีเข้าตาโมรินโญ่แหละครับสำหรับดูฮาร์ตี้ จนสเปอร์ต้องควักเงินซื้อมาจนได้ครับ
Lo Celso. Now Sissoko.
อีกอย่างหนึ่งที่ดูฮาร์ตี้ออกนี่อาจจะแกอาจจะไม่ใช่โปรตุเกสไงอ่า ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะครับ แซวกันเล่นครับเพราะว่าทีมชาติโปรตุเกสโคตรเยอะโหตบเข้ามาให้เคนเรียบร้อยครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลครับ แม่ กำลังแซวดูฮาร์ตี้อยู่เลยแล้วตัดภาพมาซิโซโก้ยกให้เบิกไวตบเข้ากลางให้กับแฮร์รี่เคนยิงเต็มข้อเลยครับ โอ้โหเทรนาโนวิ่งตามแฮร์รี่เคนไม่ทันครับและลูกนี้บอกเลยว่า ยิงจ่อๆที่อาลีซงก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แหละครับ โอ้แล้วเจเกนคอปเปลี่ยนหมดหน้าตักแล้วด้วยครับ ครึ่งแต่ครึ่งหลังมานี่เกมรุกของลิเวอร์พูลดูตื้อๆไงไม่รู้ว่าเหมือนจะดึงช้าครับ ดึงเล่นเกมช้าสุดท้ายก็โอ้โห
Goal for Tottenham Hotspur,
เหมือนถอดเขี้ยวเล็บไปครับลิเวอร์พูล
number ten, Harry Kane.
ถอดทั้งซาร่าออกที่ยังเล่นดีอยู่เลยครับแล้วก็ถอดทางด้านเฟมิโนที่ยังเชื่อมเกมกับเพื่อนได้อย่างลงตัวครับเอาโอริกี้กับมินามิโนะลงมาแทนนี้เหมือนเขี้ยวเล็บหายครับ
Mane
ก็ภาวนานะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะภาวนาว่าเกมของจริงอย่าเป็นอย่างนี้ครับ
strongly into the challenge, and
ถ้าเป็นอย่างนี้บอกเลยว่าปวดหัวกันเลยทีเดียว
Spurs to make a personnel switch now.
ราชันวานอนมาแล้วครับโอ้โหแล้วเบิกไวเพิ่งแอสซิสต์ไปก็ถูกเปลี่ยนตัวออกครับกาเลเบลน่าจะสดแล้วก็เร็ว
Will he play it in?
น่าจะทำผลงานได้อย่างดีในการเจาะโรเบอร์สันครับ
Mane, not quite accurate enough.
โลเซโซ โลเซโซยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะฮะ ต่างกับเอนดองเบเล่เยอะเลยครับ โอ้โห นี่ pressing สูงจริงๆครับลิเวอร์พูล บีบให้โยริสเตะทิ้งเลยครับ เฮนเดอร์สัน แกรเบล เบลยกให้กับบุกไวเออดูฮัตตี้ครับฮอยเบียดครับนะผมเริ่มสับสนละไอชื่อเรียกยากๆของสเปอร์ก็จะมีไม่กี่คนครับ ทางด้านดูฮัตตี้นี่ไม่เท่าไหร่ครับฮอยเบียด แบบนี้อ่ะฮอยเบียดบึกไวอย่างเงี้ยโอ้ยตายแล้วครับ สับสนไตห่าครับผม <laughs> ช่วงที่สมองผมยังไม่เข้าที่ด้วยครับ แล้วเปิดเข้ามายังเป็นทางด้านฮอยเบียดครับที่เคลียร์ออกมา ทาคุมิ เปิดด้วยซ้ายลูกนี้โอลิกี้โอ้โห ดีวอกโอลิกี้ <laughs> ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับว่าโอลิกี้ทำประตูได้ในเกมวันนี้ครับนี่มันก็คือโคตร god โอลิกี้ครับโอ้โห โอ้ดูสองคนที่ผมบอกว่าเออลงมายังไม่ช่วยอะไรแต่ว่านี่ครับสองคนนี้ก็บอกว่าไม่ช่วยใช่ไหมมึงกู assist ให้ดูแล้วกูก็หม่งให้ดูด้วย โอ้โหครับแอนเอ่อทางด้านแอนเดอร์เวลที่หม่งสกัดลูกกลางอากาศที่ลิเวอร์พูล cross มาอยู่บ่อยๆครับลูกที่พลาดครับ แล้วคนนี้บอกเลยโคตร god เลยครับ ท่านมหาเทพ Lord Grandmaster คณะท่านเซอร์ดีวอกโอลิกี้ครับโอ้โห ยศเยอะจัดๆเลย โอ้โหทำได้ครับทำได้เฉยครับสองคนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสองคนนี้ทำได้ทั้งทาคุมิมินามิโนะแล้วก็ทางด้านดีวอกโอลิกี้ครับที่มินามิโนะ cross เข้ามาให้โอลิกี้มง
Goal for Liverpool, number twenty-seven, Divock Origi.
ซึ่งบทบาทโอลิกี้กับมินามิโนะที่เปลี่ยนมาในครึ่งหลังนี่เพิ่งมีเลยครับเพิ่งมีประโยชน์กับทีมก็เมื่อกี้แหละครับ เพราะว่าหายไปพอสมควรครับสองคนนี้ ในครึ่งหลังที่เปลี่ยนตัวมา ทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีครับ ไม่รู้ว่าเกมจะออกเป็นหน้าไหนครับหน้าลิเวอร์พูลหรือหน้าสเปอร์ หรือเสมอกันเพราะว่าทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีแต่ลิเวอร์พูลดูว่าดึงช้าครับ ผลเสมอเป็นเรื่องดีพอสมควรสำหรับลิเวอร์พูลที่แบ่งแต้มได้ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแต่ไม่รู้โอลิกี้บอกว่าพลิกโอลิกี้พลิกสวยครับตอกส้นมาให้กับมินามิโนะให้มาที่เทรนาโนเทรนาโนให้กับมินามิโนะมินามิโนะมาที่ เทียโกมินามิโนะตอกส้นให้เทรนาโนเทรนเปิดมาอ้าวผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองทั้งสองทีมนี้แบ่งแต้มกันไปอย่างสุดมันเลย ยังไงก็ตามอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับน่าจะคืนวันพฤหัสพรุ่งนี้ครับเวลาตีสามนะครับแล้วดูของเราไปก่อนนะจ๊ะเป็นจำลองให้ ทุกท่านได้ตัดสินใจกันนะครับผมและยังไงก็ตามนะเจอกันใหม่ครับสำหรับนัดหน้านะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม มาถึงตื่นนอนมาได้สิบห้านาทีผมก็มานั่งพากย์เลยนะสมองยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่ครับก็เลยจะรวนๆนิดนึงนะต้องขออภัยจริงๆครับแต่ มัน คือวินัยของผมเองนะฮะที่ตื่นสายไปนิดนึงครับเจอกันใหม่นัดหน้าครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลและแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และแฟนบอลที่ผ่านทางมานะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดติดตามปุ่มแดงๆข้างล่างครับกดติดตามได้เลยกดแชร์ลง Facebook กันเยอะๆนะครับและสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับ see you.